สวัสดีครับ วันนี้มารู้จักต้นเปื่อย ต้นเปื่อย สรรพคุณและก็ประโยชน์ของเขาก็คือ ปลูกไว้ ให้ร่มเงา ดอกสวย เนื้อไม้สีน้ำตาลอมเทา เนื้อไม้ละเอียดมาก ทำเป็นไม้กระดาน ไม้แผ่นพื้น สวยงามเลยทีเดียว เนื้อแข็ง ใช้ทำสิ่งก่อสร้างที่รับน้ำหนักเยอะๆ เช่นเสา กระดานพื้น คาน โดยเฉพาะเครื่องมือหรือด้ามมีดด้ามพร้า ด้ามจอบ เขาจะใช้พึงของต้นเปื่อยที่เราเห็นเป็นพลูนี้นะครับ ใช้ขวานสับออกมา แล้วก็เอาไปทำด้ามจอบ ด้ามเสียม ได้เป็นอย่างดี ต้นของเขาก็มีสีที่แปลกตาจากต้นอื่น คือมีสีขาว ถ้าปลูกไว้หลายๆต้นเรียงกันเป็นแถว ลองนึกดูภาพสิครับ เขาจะสวยงามขนาดไหน ต้นไม้ชนิดนี้ บ้านผมเรียก ต้นเปื่อยครับ